เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา เก้านาฬิกา ดอกเตอร์ฐิติเชฏฐ์ นุชนาฏ กรรมการการเลือกตั้ง เดินทางไปลงคะแนนใช้สิทธิ์เลือกตั้งสมาชิกสภากรุงเทพมหานคร และผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร ณ เขตดุสิต เขตเลือกตั้งที่ หนึ่ง แขวงถนนนครชัยศรี หน่วยเลือกตั้งที่ สามสิบสอง วิทยาลัยเทคโนโลยีวิมลศรีย่าน พร้อมนี้ได้มีนายปรีชา เอื้ออนันตธนกุล ที่ปรึกษาประจำกกต.นายทวี ปิยพัฒนา นายสมชาย อัศวเสรณี และนายแสนผินสุขี ผู้เชี่ยวชาญประจำกกต.และนายสมยศอักษร ผู้ตรวจการ ร่วมลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมและสังเกตการลงคะแนน ณ หน่วยเลือกตั้งในเขตดุสิต ประกอบไปด้วย หน่วยเลือกตั้งที่ สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสี่ แขวงถนนนครชัยศรี ณ วิทยาลัยวิมลศรีย่าน หน่วยเลือกตั้งที่ ยี่สิบแปดถึงสามสิบ แขวงถนนนครชัยศรี ณ วิทยาลัยเทคโนโลยีพาณิชยการสามเสน หน่วยเลือกตั้งที่ หกถึงเก้า แขวงสวนจิรดา ณ โรงเรียนสุโขทัย ในเขตป้อมปราบศัตรูพ่าย ประกอบไปด้วย หน่วยเลือกตั้งที่ สี่ถึงแปด แขวงวัดเทพศิรินทร์ ณ โรงเรียนเทพศิรินทร์ หน่วยเลือกตั้งที่ สิบเอ็ดถึงสิบสอง แขวงป้อมปราบศัตรูพ่าย ณ โรงเรียนสายปัญญา หน่วยเลือกตั้งที่ หนึ่งถึงสอง แขวงป้อมปราบศัตรูพ่าย ณ เต็นท์หน้าตึกโรงพยาบาลกลาง และในเขตพระนครประกอบไปด้วย หน่วยเลือกตั้งที่ หนึ่งถึงสี่ แขวงวังบูรพาภิรมย์ ณ ตึกสามัคคยาจารย์ โรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัย หน่วยเลือกตั้งที่ ห้า แขวงวังบูรพาภิรมย์ ณ ตึกจุฑาทุต หนึ่งร้อยปี วิทยาลัยเพาะช่าง หน่วยเลือกตั้งที่ แปด และ สิบสาม แขวงวังบูรพาภิรมย์ ณ เต็นท์บริเวณหน้าห้างดิโอลด์สยามพลาซ่า หน่วยเลือกตั้งที่ หกถึงเจ็ด แขวงวังบูรพาภิรมย์ ณ โรงเรียนวัดราชบูรณะ หน่วยเลือกตั้งที่ เก้า แขวงวังบูรพาภิรมย์ ณ เต็นท์บริเวณศาลเจ้าแม่ทับทิม หน่วยเลือกตั้งที่ สองถึงสาม แขวงสำราญราษฎร์ ณ โรงเรียนเบญจมราชาลัย โดยการตรวจเยี่ยมและสังเกตการเลือกตั้งในครั้งนี้ ได้มีประธานกรรมการประจำหน่วย และกรรมการประจำหน่วยให้การต้อนรับ พร้อมนี้ ดอกเตอร์ฐิติเชฏฐ์ นุชนาฏ กรรมการการเลือกตั้ง ได้กำชับคณะกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้ง ให้ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความรอบคอบ และเป็นไปตามกฎหมายอย่างเคร่งครัด รวมพลังสุจริต ใช้สิทธิ์อย่างโปร่งใส พร้อมใจไปเลือกตั้ง